สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับ มาดูพม่าแลกข้ามฟรีนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพม่ากะเหรี่ยงนะครับ ใส่รองเท้านะครับ จากพัฒนาการ หกสิบเก้า ครับ โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา โอ้ ลูกแรกกับฟาวเลยครับ เปลี่ยนทรงนะครับ อาชีครับเสื้อเขียวครับ ฝั่งหน้าขวาก็เป็นน้อง อ้อ น้องลิเกนะครับ ตัวข้ามครับเสื้อเขียวนะครับ ตัวยกก็เป็นอาชีนะครับ ฝั่งนู้นทงทงกับพม่าอ้วนนะครับ ทีมงานศรีนครินทร์นะครับ เอาอ้วนเล่นเองครับ แก้ข้ามมาก่อนครับ อ้วนฟาวนะครับ เอาครับ จังหวะแรกครับ ทักทายกัน ลูกฟาว ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เปิดด้วยหัวไหลเข้ามา โอ้โห
เตะสองพันหมดเนี่ยดูครับผมดูสองเกมก็สี่พัน
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ปกตินั่นหนึ่งก็ถึงเลย ที่เหรียญทองสอง
เอาฝั่งนู้น บาเบิ้ม บาเบิ้มฝั่งไหน ผมมาฝั่งนู้น ลง แบ่งนี่
อะ
แบ่งกัน
คนละร้อย
เออ
เอาสี่ร้อยเลยได้ไหม ก็เอาไปสองร้อยอยู่ข้างบนเลยกัน ได้คนละร้อยพอ
หนึ่งต่อสอง
ได้เชียร์เฉย
หยอดครับ ไม่รู้จักเจ้าถิ่นเหรอ สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟทงทงหน้าซ้ายลิเกเปิด โอ้ย เปิดไม่ดีครับ หน้าตานี่หล่อเหลาเหมือนลิเกพระเอกลิเกเลยนะครับ
เอา เอาดิ
สามต่อศูนย์ครับ โยงครับ ออกนอกกรอบครับ เกมเสิร์ฟที่ครับ พัฒนาการ หกสิบเก้า นะครับ ศูนย์ต่อสามครับ โอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ ตั้มตั้มออกไปหน่อยวะ
เอาบังเหรอพี่
ไม่ มัน ตามัน
อ๋อตาลาย
เออ ตาลาย
เกะกะตาว่างั้น
ไม่หางตามันลาย ตามกระตุก
ผมจะไปวอร์มตรงไหนเนี่ย
ยังไง ตรงมุมเนี่ย เออ ขยับไป ยกไม่เข้าครับ อีกหนึ่งแต้มครับเจ้าบ้านครับ สี่ต่อศูนย์ครับ ออกนะครับ ศูนย์ต่อสี่ครับ ครับอ้วนเปิดหัวครับ หงไหลห่างครับ อ้าวเกี่ยวได้ครับไหลเข้าไปครับชี้ล้นครับ เปิดครับอ้วน ห่างเตะแล้วครับ ยกไม่ได้เลยครับชี้ครับคู่นี้ชิง สี่พัน บาทนะครับ สี่ต่อศูนย์ มาที่ริเกครับ ชี้ไหลไป โอ้โหดูครับทำไม่โดนอีกครับ ไม่ทันครับ โอ้มันแหลมนะครับ ยังไม่ยืดหรือเปล่าครับน้องอาชีพ ห้าต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปครับน่าจะเป็นปีศาจตะกร้อครับกับพี่โย่งสาธรนะครับ เห็นวอร์มครับ ห้าต่อศูนย์ครับ ออกนะครับ ดูลิเกเสิร์ฟบ้างครับศูนย์ต่อห้าครับ โอ้แข็งสวยครับ ออกนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับพัฒนาการหกสิบเก้าครับ หนึ่งต่อห้าครับ จีซ้ายครับโอ้เสิร์ฟดีครับ เอาครับตัดรองเท้าครับเล่นเองครับลิเก เอาครับอ้วนเกี่ยวได้ครับ เปลี่ยนส่งครับ อยู่เป็นไอ้นี่น้อยนิ่งๆหน่อย จับแล้วเมื่อกี้เสีย
โอ้โหเราไม่เสียต้องมาโทษเราด้วย
เล่นไม่ตามฟอร์มเลยอ่ะตามฟอร์มนี่มันต้องแพ้นะ ห้าต่อหนึ่งครับ ถงตัดยอดครับลิเกเอาครับเปิดลั่นไปครับ ดูว่าพม่าอ้วน เหยียบใส่ครับ ได้แต้มครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับหกต่อหนึ่งนะครับ เอาครับตรงทงกับอ้วนมาอยู่ฝั่งนี้ครับ หกต่อหนึ่งครับ ทีมงานเจ้าสนามครับ ศรีนครินทร์หน้าขวาครับอาชิ ไล่เข้ามาครับลิเกตีหัว ออกนะครับ อาชินี่ยังเซอยู่เลยนะครับไปครึ่งเกมแล้วครับยังจับจุดตัวเองไม่ได้เลยครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ตีไปที่ลิเกเปิดซ้าย อาชิ ไหลมาครับล้นอีกแล้วครับ ยกห่างก็ต้องขึ้นเตะนะครับยกห่าง แปด ต่อหนึ่งครับ หยอดครับ ห่างแล้วครับ เป็นส่งนะครับ หนึ่งต่อแปดครับอาชิ ไล่หน้าขวามาครับ ดูครับตรงทงไหลเข้าไป ล้นนะครับ ฟาวจะอ้วนแล้วครับ ล้นเยอะนะครับ สองต่อแปดครับ ล้นนะ สามต่อแปดครับ หน้าซ้ายครับเปิดด้วยเข่าครับ แปดต่อสามครับ โยงหลังครับลิเกเปิดด้วยหัวครับ ชิ ไม่ทันครับตรงนี้ต่ำครับ เก้าต่อสามครับ หน้าขวาครับเอาอาชิ ยังติดครับ เอาครับชิเอาใหม่ครับลิเก ถึงครับลูกนี้ สามต่อห้าสามต่อเก้าครับ โอ้โหขาลอยครับ เกี่ยวได้ครับ ผ่านลงฝั่งตัวเองครับ โอ้อะไรนะ จี พี เอส เสียแล้วครับ แหม โอ้เจ็บข้อมือครับ มาต่อครับเกมเสิร์ฟน้องชี้ครับ สี่ต่อเก้าครับ ที่มาที่อ้วนครับ เอาครับเอายังไงชี้ โอ้โหเกี่ยวได้ครับแต่ไม่รู้กันครับ ฝั่งนู้น เก้าต่อสี่ครับ ที่ที่ลิเกครับเล่นเองครับ ล้นครับ สิบต่อสี่ครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับพัฒนาการหกสิบเก้าครับ
เออแหเดียวหันไหม ปวดนี่เลยนะเมื่อกี้
สิบต่อสี่
ใครดูด กัญชา
อ้วนได้ไหม โอ้โหออกนะครับ ลูกนี้ฉลาดนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันแรงมาหน่อยครับ เรียนทรงครับ สี่ต่อสิบ
แล้วยังแพ้แกเลย
สิบต่อสี่
แล้วแพ้นี่สามคนนะแล้วใครคนนะแล้วใครคนนะ ผมว่าใครตะยูนละ
สี่ต่อสี่ครับ
ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์ไอ้
สิบต่อสี่
เจาะเจาะเจาะ
อ๋อติดหลังเท้าครับ ไหลเข้าไปตรงๆไม่เข้าครับ ยืนเตะครับ โอ้สิบเอ็ดแล้วครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเมื่อคืนมันเลื่อนเราเสีย เฮ้ยเมียมาคุมนะไอ้อ้วนบอกไอ้
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ตรงทงหน้าซ้ายครับลิเกเปิด อาชิยกได้ไหมครับไหลมาสวยครับ
แก้ไปเลยก็ได้
สี่ต่อสิบเอ็ด
เอา โอ้โห จอไปจอมัน มีอะไรดีบอกเลยนะ ไม่ได้เงินอยู่นี่มันเสียหัวก้อยอยู่นี่ หัวก้อยได้มันก็บวกแล้ว เล่นยังไงให้มันถูกวะหัวก้อย
เสิร์ฟไปครับสิบเอ็ดต่อสี่ อาชิโรยมาได้อยู่ครับ โอ้ยังช่วยกันได้ครับ ยกขึ้นมาครับลิเก ขาดยอดเกี่ยวด้วยหลังเท้าเตะแล้วครับอ้วน เรียบร้อยครับ โอ้โหครับโชว์สดจริงๆครับ เอาชนะไปแต้มค่อนข้างขาดนะครับสิบสองต่อสี่แต้มครับ